สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทานยำหัวปีกันนะคะ สูตรไม่ตายตัวค่ะ เราชอบทานแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มีประโยชน์ค่ะ ยำหัวปี สูตรใครสูตรมันนะคะ เราชอบอะไรเราก็ใส่เข้าไปค่ะ ยำหัวปีไก่ฉีก ไก่ทอดฉีกค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ รสชาติอร่อยมากเลย ลงมือกันเลยค่ะ บ๊ายบาย